ซ้อมก็ทำสมาธินะครับ ส่วนบอลก็เซลฟี่
เป็นไลฟ์สดแล้ว
ทวงส่งรูปให้หน่อยสิวันเนี้ย
รูปอะไร รูปพี่ถ่ายเมื่อกี้เหรอ
ไม่รูปพี่ถ่ายอยู่ร้านอาหาร
แต่ละคนมาพูดแบบ
ส่งอย่างน้ำเนี่ย
อืม
ไม่รู้บ่ายบ่ ลืมถาม สวัสดีครับผมครับ นอนหรือยังครับ เอิ่นกันมากครับ ตอนนี้ถึง ออกจากที่พักแล้วนะครับ
แดงจัดสุดจัง
กำลังเดินทางไปที่ตะวันแดงโคราชนะครับ ตะวันแดงนครราชสีมา ตาแดงจังเลย ง่วงครับ เดี๋ยวก็เศร้าง่วงครับ ไปเจอได้ยินเสียงดนตรีอะโอเคละครับผม
อ๋อมันต้องกลับรถไปเหรอ
ง่วงนิดนึงแล้วก็ปวดเอ็นคอครับ รู้จักว่าปวดเอ็นคอ วันนี้นะครับผมมากับดารา
อันไหน
จีนนะครับผม
แม่นาง
เคยเห็นมาในหนังเรื่องตำนานรักดอกเหมย มองข้างหลังผมยาวสาวสุดสวย ดูผิวด้วยนวลเนียนทั้งเส้นผม <laughs>
แม่นางอย่างไร
เออ แม่นางอหย่างครับ นางเอกเรื่องอันนั้นแหมพี่น้อง เรื่องตำนานรักดอกเหมยไหม พี่โตโร่ชิกสวัสดีครับ พี่สำรวยสวัสดีครับมาแล้วรอชมครับผม พินลำโขงสวัสดีครับผมครับ ใครอ่ะอ๋อ กล้องไปกล้องอรจวงเถอะ อาร์ต หน้าพี่แบบ <laughs>
โอ้
โอ้โห
มาเหยียบไว้แก
ตัวนั้นต้อง
มันจะบูดไหมนี่
คุณพีสายพุ่ง
นี่ โอเค
สวยยังเลยครับ
วันนี้เราต้อง
ถึงเขาจะทำหน้า
การถ่ายหลักฐานเดี๋ยวมัน
สายตาเขาชวนน่าค้นหามากเลยนะครับ
ลองมาค้นดูไหมคะ
ของนอกกาย
ตาของน้องไข่โจกของ ขาสุด
มันก็แค่ของนอกกายพี่ถอดออกมา แหวนเพชร กี่กะรัต
<laughs> นอนบ่หลับยังบ่ทันได้เบิ่งบอร์ดว่าซั่นป๊าดตาพี่แดงแดงไหม สวยมากครับผม 5,200 ท่านสวัสดีครับ
วันนี้ทาปากสายฝอเลย
สายฟอคืออะไร อะไร ขอบคุณดาวทุกดวงนะครับผมไปด้วยกันครับ จะถึงแล้วครับ สวัสดีที่แม่ป่านครราชสีมานะครับ ตอนนี้แบบ อยู่ใน ตะวันแดงแล้วเป็นมั้ครับ พี่ฝนสวัสดีครับ
เอ้าแม่นมกำลังถ่ายคลิปแล้วไม่ได้คลิปเลยเหรอ
เอาเหรอ
เออเข้าใจเนาะแม่นม
สวยสดใสซอครับผมมาแล้วดีใจจังครับ
เอางามแต่
อันนี้เนี่ยมีคนถ่ายให้
พี่ถ่าย
สวยมาก
ใช่ อุ้ยสปอยล์แล้ว
ดูแบบ
อาจว่า
ถ่ายแล้วดูแบบเหมือนสูง
ชุดนี้ใส่กับรองเท้า
ผ้าใบ
180อะ
ผ้าใบสีขาวสี
ใช่ไม่ผ้าใบก็อันนี้นี่รองเท้าเรานี่
นั่นสารนี่
รองเท้าสานนี่ รองเท้าเท้านี่แม่
ไม่ปกติ มันวนมาบนสะพานนิดเดียว
เอา
หน้าโรงแรม
หาวสองหาวละ
นึกว่ากระโปรงสีบางแบบก็ถือเดียวแล้วนะ
ไม่มันเป็นผ้าแบบนี้อยู่
ก็เห็น
แล้วมันใส่สบายมากเลย มันเป็นชุดลำลองอะเนาะ
ขอบพระคุณพี่ก้อยครับ
โอ้
เฮ็ดผมเปีย
ระวังบอกข่อยไปเปลี่ยนออกสองเที่ยแล้ว
เฮ็ดผมเปียแม่ เนาะ
กับ
นะ
คุณพ่อแล้วว่าชอบเรียบร้อยหรือเปล่า
อุ้ยขอบคุณดาวจากพี่วะ เลนทินา MN
วาเลนไทน์ป่ะคะ
สาวขอนแก่นเขาว่ากันว่าสวยทุกคน
วาเลนไทน์ไหม
วาเลนไทน์
ไม่
โอ้ย
วาเลนติน่าติ
งามเนาะ
อืม
400 ดวง
Valentine.
อืมใช่
ขอโทษนะครับถ้าสะกดผิดโคราชแถวไหนแถวตะวันแดงเลยครับอยู่ในตะวันแดงไหมครับ
เนี่ย
ไม่หลายๆ
โอ้ยสามหาวแล้วหั่นบาน
ไม่หลายๆกัน
อืม
เบิ่งของอาร์ตเนี่ย
เจ้าก็ได้
เขาจนอาร์ตอยู่แล้วเบิ่ง
ดีจากคนหล่อพักผ่อนด้วยนะคะขอบคุณครับบอยก็อยากได้ยินแบบคอมเมนต์แบบนี้แหละครับว่าเหนื่อยไหม
ไม่ได้
พักผ่อนบ้างนะจั่งซี้มันก็เป็น น้ำตาสิออกพู้นเดะ บางเทื่อยามเมื่อยมาอีหลี ถ้าแม่ข้อยถามว่ากินข้าวไปลูกจั่งซี้น้ำตาข้อยคูโพออกพู้นเดะ ยามเมื่อยมาคักคักแม่ถามกินข้าวไปลูกนี่น้ำตาข้อยตกลงในท้องเลย
พี่อาร์ตสวยมากเลย
ลูกชุดนี้ยังใส่กับโรงแรมนี่
เนาะ
สีขาวหรอก
สูตรสูตรเครื่องเก็บปกดำแล้วก็เขียนสแนปดำ
ทำงานครับผมตอนนี้คือทำงาน
เห็นบอลที่ใส่
ทุกข์ก็ทนจนก็สู
ได้เห็นบอก เอาโทรศัพท์
้
มีเหรอ
มี
คนเราเกิดมาต้องสู้นะครับ
เต้นบนเรื่องของการ
นี่ดิ ของ ทุกอย่างเป็นของนอกกาย <laughs> ขอดูลงไปนี่ นี่ครับ ยิ้มอย่าหน้าบูดหลาย คือหน้าบูดนะครับ
ไป
เขากับพาไปกินแล้ว
หน้าตาคนขายเยลลี่แม่งเป็นตาซื้อบ่
กำลังใจครับขอบคุณครับผม
งานแบบนี้ละใครน่ากินแซ่บ
แมนอยู่เป็นแต่ปนแสบแท้
บ่นี่แหม
ลองดูไหมพี่
เจ้าเบิ่งคนมาโฆษณาขายเยลลี่ข่อยดู
หน้าแบบนี้อย่าย่างกายถ้วยป่นนะครับมันสิบูด
ครับ
หน้าแบบนี้อย่าย่างกายถ้วยป่นเด้อ
หลายเทื่อเราได้เนี่ย
มันสิบูด โอ้ตัวเองเขาทำหน้าบูดแหม
เต็งพูดให้เขาหลายรอบ
เขายิ้มหน่อยแบบเขาสาดกล้องมาก็ต้องยิ้มแบบยิ้มหวานๆ
เขาไม่รู้ว่าเต็งถ่ายใครเนาะ
จังสิแต่ยาก
น่ะเห็นไหม
ยิ้มแบบยิ้มให้มีกำลังใจหน่อย
เล่าหมักแกงแอนเด้
พักผ่อนบ้างค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณพี่อริสเค้กนะครับดาว200ดวงพี่อริสตัวเล็กตัวเล็ก
พี่จะไปหาให้คนดูทำไม
อ๋อมันก็จำเป็นเนาะการหาวนี่มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยนี่ถ้าเวลาเรากั้นหาวมันก็จะเป็นหน้าแบบ
มันจะ
นี่สิอ่ะ เออ
ไปออกข้างล่าง
เออ <laughs> ไปกั้นหาวแล้วสดแตกจะทำยังไง
พี่แอนลองพูด
มันไม่คุ้มเลย
พี่แอน
เออ
พี่เต๋า
ระหว่างหาวกับตดนี่เลือกเอา
เสียหน้าดีก็เสียสุขภาพจิต เสียหน้าดีก็เสียสุขภาพแม่ ขี้เต๋าเลยตัว มันบอกสีหลี
ขอทางด้วยค่ะมันมีห้องรับรองหรือเปล่าไม่รู้พี่รู้แต่ว่ามันเล็ก รถเต็มแล้วค่ะตอนนี้
โอ้โหถึงตวดแล้วนะครับ บอส เห็นบอสหาวข่อยก็เลยหาวนำ ตัวเอง กั้นหาวมันกั้นได้ไหมเอาเขาถามหน่อย ไม่เขากลัวเขาแบบ
ค่ะ
เอาหน้าเทาเข้า
สวยจังเลย
หลุดศิลปินอรจวงมาแล้ว
มีห้อง
เขากรีดอยู่นะ FC
จอดข้างหน้าเนี่ยเหรอเดี๋ยวหนูไปดูก่อน
เอา ไม่ไอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
หนัง อันนั้นเราเอาเก็บเรามันมาเออ
เลี้ยวซ้ายเข้ามาไหนนะคนตีเขาก็ให้เลี้ยวนี่ใครเขาก็ให้เลี้ยวนี่
อาจกับค่ายเอา ตาคือแดงแทบพักวันนี้เลย
หนูก็อยู่ตรง
ผมก็เป็นคนตลก
วงนัก อยู่รถแดน
จั
นี่รถนักดนตรีก็อยู่นี่
งซี่ล่ะครับ ผมอยากให้ทุกคนมาหัวนำผมไหม
อืม
เอาอีหลีเด้ การหาวนี่มันเป็นเรื่องข้อขาดบาดตายเด้
อย่าไปเชื่อแกหลายทุกคน
กับการปวดหนักปวดเบานี่มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะทุกคน ผมเคยแล้วตอนเป็นอยู่วงระเบียบนั่งรถบัสไปโซเฟอร์บ่จอดเลย
แล้วว่าขี่ใส่ส่งเด้อ
ฮะ
อายขี่ใส่ส่งยี่เลย
พี่มันขึ้นทางด่วน แล้วทีนี้
เจ้าตอบว่าตรงคำถาม
ไม่ มันก็ไหลหาดอยู่
เยี่ย
ไม่ จะถึงหนองมนใช่ไหมตรงที่เขาขายเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เป็นที่พักบนทางด่วนมอเตอร์เวย์ที่จะไปชลบุรีอ่ะ แล้วรถมันติดเขาจะไปงาน Music Festival พัทยา แล้วที่นี่ไอ้หน้ามันขับรถมันติด พี่ก็วิ่งถึงรู้แล้วว่าตรงนี้มันจะมีห้องน้ำใช่ไหม พี่ก็วิ่งรองเท้าไม่ใส่ คือมันไม่ไหวแล้วไงมันเป็นเรื่องข้อขาดบาดตายนี่มันใครกั้นได้ตัวเอง พ่อเอะมาสวัสดีครับพ่อ วันนี้อยู่ที่ตะวันแดงโคราชครับ คือบ่เห็นพ่ออยู่ใส่นี่ พี่บอยไลฟ์หน้าเวทีหน่อยครับผม พ่อเอมาพ่อยังมานอนบ่ครับพ่อปิดวงแล้วก็สิได้พักผ่อนพ่อรักษาสุขภาพด้วยนะครับ พ่อก็ได้ไปพักผ่อนใส่บ่บุนี่ เฮ็ดแต่งานหลายเด้อพ่อหมอลำดารา
อืม
พ่อก็มี
พี่เขาส่ง
งานละคร
ดาวมาให้หนูนะ
ใคร
นี่ไง
เอาพี่ก็ยกให้ไง
FC ส่งดาวมาให้300ดวง
พี่ก็ได้ดาวนี่แหละเลี้ยงข้าวหนูอ่ะ
บอกว่าซอสวยมาก
เออ เป็นตะเหม็นแท้ โอ้ยผมก็เว้าตลกไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง หน้าคือตาคือแดงแท้มันบอย ง่วงถึงเวลานี้ จริงๆผมเป็นคนนอนน้อยครับ
ฝากดาวให้อรดีพี่อลิส ขอบคุณค่ะ
เอาหน้าเทียบกันผู้ใดหน้าน้อยกว่ากันเอาก็หน้าแอนละเนาะ ขอดูน้องแอนหน่อยครับ ขึ้นเวที5 ทุ่มแม่นบ่ มีที่ห้องพักไหมนี่
ลองดูค่ะ
ตาแดงง่วงบ่คะครับผม วันนี้ เราแต่งหน้ากันเองนะครับ <laughs> เพราะว่ามาโคราชบ่มีช่าง
แอนสวยเห็นได้ไงอะคะยังไม่เห็นแอนเลย ขอบคุณพี่เฟิร์น
พ่อว่าเอาหน้าเทียบกันเบิ่งเอาอยู่ไส พ่อบอกอ๋อ
ฝากให้พี่แอนค่ะ
พ่อเอบอกเอาหน้าเทียบกันเบิ่งดูลูกว่าซั่น ไหนดูหน่อย ตัวเองเอาหน้าเทียบมาเทียบหน่อย หันหน้ามา หันหน้ามา
นั่น
ก็เท่ากันนะ
โอ้ทำไม ฟิลเตอร์ <laughs> หนูแบบเหมือนนางมารมากเลย
เอา หน้าผมก็ใหญ่กว่าตัวพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ปิดก่อนปิดก่อน
พี่จิ๋มพักผ่อนในเด้อขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับพี่จิ๋มผมชื่นใจมากเลย
ปิดประตูก่อนเมื่อกี้
พี่บอยศัลยกรรมไหมครับทำทั้งหน้าเลยครับผมทำทั้งหน้าเลยครับแล้วผมก็ยังคิดว่าแบบ จะไป ทำตาใหม่ จากตาสองชั้นจะทำเป็นสามชั้นนะครับ ใครอะ จมูกก็ทำครับ ตาก็ทำ คือผมจะบอกว่า ผมทำหนึ่งจมูกสองตา แค่นั้นครับอีหลี ส่วนแก้มข่อยที่ว่าใหญ่ๆนี่คือ ซุ่มข่อยเป็นจั่งซี้อยู่แล้ว เบิ่งแก้มยายสวยอ่ะ
ลงเลยไหมคะหรือยัง
อันนี้น้อยเลยนี่เพราะว่าข่อยอายุหลายแล้วมันก็ค่อยแฟบลง
มีห้องไหม
มีค่ะ เป็นห้องทำงานเขาแล้วก็ห้องนั่งกินข้าวไอ้ห้อง ค่ะ แดนเซอร์ก็อยู่ห้องอีกต่างหากเพราะว่ามันมีห้อง
มื้อนี้แม่ก็เบิ่งหมด
แดนเซอร์ของเขาใช่ค่ะ
มีห้องอยู่ใช่ไหมครับปะ อันนี้แมวเหมียวใช่ไหม อันนี้แก้วพี่ไหม
ค่ะ
ยังไม่มีอะไรเลยปะ
ยังไม่มีอะไร
พี่แอน
เย็นๆนะคะ
come here please
เอารองเท้ามาให้พี่หน่อย
หน้าคล้ายกันมากครับ นมมาพอดีกำลังสิแคบว่าซั่น แต่งหน้าแต่งตัวโทนสีนี้สวยหล่อมากเลยค่ะขอบคุณพี่สาวิตรีนะครับพี่สาวิตรีพี่สาวอยู่เมืองนอกหรืออยู่ที่บ้านเราครับ สวัสดีพี่น้องฟังสายน้ำเด้อครับสบายดีทุกท่านครับผม
พี่แอนค่ะ
รอได้พร้อมรอได้พ่อมากลูกว่าซั่น แม่นอยู่ครับ ไม่ คือว่าจะบอกงี้เลยว่าพ่อผมนี่รออีหลี คือถ้าเปรียบเทียบแล้วพ่อตอนนี้พ่อ50เด้ครับเออ พ่อ50เด้
ไปด้วย
คิดเบิ่งว่าตอนที่เพิ่นอายุส่ำบอยอะ
เขาปิดประตูนี้อ่ะ
เลาสิเฟี้ยวขนาดใด
เมื่อกี้เขาเปิด
เป็นหมอลำที่ผู้สาวหลายที่สุดในประเทศแล้วครับพ่อเอก
เห็นคน
ตรงนี้ใช่ไหม มันเป็นร้านมันเป็นแบบ
อีหลีเอา
บาร์เบียร์
คนที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้มีผู้ใดแอบมักพ่อข่อยบ่ยอมรับมาเดี๋ยวนี้
ปะพี่
อะไร
ลง เอ้า เจ้าก็ได้เนาะ นี่เด้อนี่นี่นี่ประตูนี้
ใส่
นี่นี่ค่ะไปเล่าไปเลย
ประตูไหนครับ อ๋อ
นี่พี่บอยนั่งเก้าอี้ตรงนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
PR ของเลยนะคะศิลปิน
สวัสดีครับ
ผมคุณครับพี่คนจัดคอนเสิร์ต
อ๋อค่ะ
อ๋อสวัสดีครับผม
โจ้ครับ นั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อพี่โจ้ที่คุยกับพี่โต้งใช่ไหมคะ
ใช่
เราฟังคุณคุยกันเหมือนกัน
พี่บอยนั่งเก้าอี้
อ๋อขอโทษครับ
เดี๋ยวรอสักพัก พี่นั่งก่อนก็ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ นั่งโต๊ะทำงาน
ประวัติศาสตร์ด้วยกัน
จองตั๋วใช่ไหมคะ
ให้เป็นผู้จัดการไปเลย
เขาไปจองซื้อ
ให้เป็นผู้จัดการไปเลย
ซื้อทีเดียวเต็ม
อ๋อใช่ค่ะมีอันนี้ทีแรกก็ก่อนที่พี่โต้งจะมาช่วยดูก็พี่บอยก็ช่วยเราให้มา ใช่
โอ้ยหล่อและใจดีมากใช่ครับผม พ่อรอหน้าเวทีครับอายครับมาเที่ยวไอซ์แลนด์บ่คะ
ไปเดือนนี้พี่ไปสวีเดน
อืม
ก็คือพานักร้องไปแต่ว่าเขาให้พี่เป็น porter
ตะวันแดงใช่ครับตะวันแดงครับ
พานักร้องไปเล่น
พี่โต้งเล่าให้ฟังอยู่ค่ะว่าแบบ
รอได้พอเต้ายองก็รอครับ
พี่โจ้แบบเดี๋ยวพาศิลปินไปนะอะไรเงี้ย
เต้ายองก็รอได้พอ พ่อมีพ่อเป็นหมอลำที่ผู้สาวหลายที่สุดในประเทศ
หนูอยากไปมากเลยนะคะ ถ้ามีโอกาส
ปีหน้าเพราะตอนนี้หมด
ปีหน้า
เอา
หน้าแล้ว
หมดแล้ว
อีหลีใครมาดูหน้าเวที
หมด หน้าของหมายถึงว่าหมดหน้าของแต่ละ
ไม่หลงนี่ก็คือแบบ
แต่ช่วงหน้าหนาวเขาจะไม่อะไรละ
ไม่ใช่แล้ว
มันหนาวมากแล้วก็
วันที่ 19ที่บุรีรัมย์ก็เจอกัน ตะวันแดงบุรีรัมย์
ค่ะ
ใช่ผม <laughs> ไป
ดีช่วงนี้มันดีค่ะแบบว่าคอนเสิร์ตหมดไปช่วง
พี่บอยชวนพ่อเข้ากล้องหน่อย บอยต้องกดยังไงครับบอยกดไม่เป็น
ของขอนแก่นสิงหาเลยเนาะก็จะแต่หนูไปบ่อยอะขอนแก่นอะ
บ้านอยู่บ้าน
อืมเมื่อกี้ก็ต้นตาลต้นตาลก็ถือว่าเยอะอยู่ค่ะ
ลองเดี๋ยวลองกดเบิ่งนะฮะ
อย่างเดียว
ผมมีคิววันที่
พ่อต้องกดมาแล้วครับ
7 ธันวาที่ตะวันแดงพิษณุโลกนะ
พ่อต้องกดมาเข้ากล้อง
ผม
ของหนูอะค่ะ
ใช่ผมซื้อ
ความจริงยืนหนึ่งบอสข่อย
แบบ ออก
เป็นไง
หรือว่าจะขอพี่แอนนิดนึงว่า
ขอบพระคุณดาว35 ดวงนะครับ
พี่จะเอาตรงนี้ไป
สวัสดีครับ
ผม รู้จักกันซี้กันมาก
ขอบคุณพี่เมย์จากบ้านแฟนครับผม
ใช่
ไม่ถ้า
สวัสดีครับน้องแอนน้องบอยสวัสดี
เกิดเป็น
สวัสดีครับผม
AB จะเป็นของทีมนี้ค่ะ
แต่อันนี้ทำมาเป็น
แต่ก็พี่ก็บอกได้ระบุได้ค่ะเพราะว่าของแอนมันแอนใช้สองทีม
ผมย้ำกับโต้งแล้ว
ได้ได้
วันนี้บอลเป็นซีหลักที่นี่
ลูกพ่อหล่อทุกคนลูกพ่อเอ๊ะเป๊ะทุกคนนั่นเด้ผู้ใดมีเสือ
ใช่ครับบอย
อยู่โคราชไปแต่ไม่ได้ไปรอวันที่ 12 นะครับผม
แต่จะคนละแนวนิดนึง อันนั้นก็จะแบบ วาไรตี้แบบมันๆอันนี้ก็จะมีแบบ
12บอยอยู่ที่ไหน
ด้วย
วันนี้ เต็มที่ไปเลย2 ชั่วโมงกว่าเลยครับใส่เต็มที่ไปเลยเพราะว่าร้าน
ใครเห็น
ได้
ไม่มีของเพราะว่า
ช่างภาพบ้างครับ
เมื่อ
รับ
ใครเห็นช่างภาพขอติ๊กหน่อย
คืนก็ เล่นเกินตั้งแบบหลายชั่วโมงเอ้ย
สู้ๆเด้อล่ะอดทนเหนื่อยก็พักตื่นมาเดี๋ยวก็หายใช่ครับ
2 ชั่วโมง
วันนี้นี่แอนถ่ายรูปได้ใช่ไหมครับ
มันมีงานมันมีโอกาสเข้ามาเราก็ต้องเก็บไว้ก่อนทุกคน
แล้วรีบมาเถอะ
กับชีวิตการเป็นศิลปินต้องการงานหมดแหละครับ
ถ่าย
คิดถึงในวันที่เรา
อันนี้ต้องเซ็นไหมคะ
ไม่มีงานในวันที่เรา
เต้นครับรบกวนหน่อย
เดี๋ยวหนูเซ็นให้ก่อน
รอใส่กรอบ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขอช่างภาพแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ
เนาะบ่ต้องเว้าหลาย
แต่เราขึ้น5 ทุ่มตรง
เล่นยาวไปเลยก็ได้ร้านปิดที่2 2 ชั่วโมงกว่าไปเลยก็
ได้ค่ะมันเยอะมันเกินอยู่แล้วเนี่ย
เอา เล่นเต็มที่ไปเลยบางที
ได้
เอาที่สบายใจ ครั้งที่แล้วก็มาแล้วไง
อันนี้ผู้จัดการ
ตอน ที่มารับเชิญตีเนาะ
ไลฟ์สด
ใช่หนู
แล้วก็มาอีกแล้ว
มา
น้องแอนสวยมากครับผม
ไลฟ์สด แต่ว่าก็
คือฮอดพ่อเด้อครับรักษาสุขภาพเด้อครับพ่อ
อันนี้ก็เปิดได้ไหมตะวันแดง
อะไรนะครับ
ตะวันแดงเปิดได้ประมาณเดือนหนึ่งไหม
สมัยพ่อเอมาลำอยู่บ้านแม่เป็นสาวส่ำน้อยอยู่จนเก็บฮ้าน
เปิดตั้งแต่ ปลายปีแล้วครับเปิดตั้งแต่
ลูกพ่อหล่อยืนหนึ่ง
ไม่หมายถึงเพิ่งจะอนุญาตให้เปิดได้อะค่ะ
บอสบอยโอ้ขอบคุณครับ
เดือนเนี้ย
เอ้ยมันได้
สวัสดีพี่ทองคำเยี่ยมรำนะครับ
เราใช้เป็นร้านอาหาร เราเปิด open air เราเปิดผนังออกเห็นไหม
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเปิดมาแล้ว
ใช่
มาแล้ว
อืม
ก็เดือนธันวาเราเปิดข้างหน้าร้านเป็นลานเบียร์ก่อน
ค่ะ
แล้วพอ
อยู่ท่าใดก็รอครับบอยขอบพระคุณนะครับ
รื้อผนังเสร็จก็ move เข้ามาเปิดใช้เป็นขออนุญาตเป็นร้านอาหารตามที่รัฐบาลสั่ง ก็เปิดถึง5 ทุ่ม
เหมือนขอนแก่นเลยไหมคะ
ใช่ใช่แต่ว่าขอนแก่นอะเข้าข้างในได้ที่หลังโคราชเข้าได้ก่อนเขาเลย
อืม
ในเครือนะ
9,300 กอดกอดกอด
ก็
ขอนแก่นก็ยังน่าจะยังไม่มี
พอ พอมีระลอกใหม่ตอนเดือนมกราแล้วก็ต้องปิดไปพักหนึ่ง มาเปิดที่กุมภาเพราะว่า
ส่งคำขอไปแล้วลูก
มีลูกค้าพนักงานติดเชื้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือรอแท้มื้อนี้แหม แม่นพ่อของก็
เอาพ่ออยู่บ้านนี่นี่
พักวันที่2หั่นล่ะ มื้อนี้ยังบ่ทันได้เคลียร์งาน ยังบ่ได้เคลียร์
พ่อได้พักแล้ว
ก็ใครอยู่นอนตื่นสวยได้ <laughs> นอนตื่นสวยได้
ใจเลย
ไปมองเดียวติลูกมื้อนี้
ครับ ความที่ไทยงาน
ถ่ายงานอีกละครจบแล้วละครปิดแล้วก็สิเหลือแต่
เกินไปจานบ้านในเสียเนี่ย
พาน้องไปรายการแฉวันที่ 7แล้วก็
แก
ดาราพารวยวันที่8งานเจ้าของแบบ นี่
อ๋อ6 7 8 9 ไว้ก็อยู่กรุงเทพ
อ๋อ
พ่อมาบ่
สวัสดีนะครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนเด้อพี่น้องสวัสดี
ยังเลย
FC บ้าน AB สวัสดี FC AB สวัสดี ที่จะต้องครับผม ครับมื้อนี้พ่อว่างเด้อปกติก็งานเฮ็ดไผเฮ็ดมันกับลูกลูกก็ยากเพราะลูกพ่อก็ยากเพราะพ่อถือว่ามื้อนี้ได้มีโอกาส นั่งเบิ่งลูก
โอ้ ทรงผมทรงหยังนี่
เพราะว่านี่ส่งของขวัญให้พี่นางอยู่ครับ
โอ้เห็นอยู่เพิ่นบอกให้ฟังอยู่ เพิ่นบอกให้ฟังอยู่ว่าไลฟ์ TikTok เด็กเต่าหยองส่งเหรียญให้บักหลาย
แล้วลูกไผไปไสบัดนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยสายเปย์
สวัสดีลูกสวัสดีเอาเสียพ่อก็อีกก็ผู้หนึง
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้า
แย่ม
ทำไมไปนู่นอ่ะ
มาไหวคู่นาฏศิลป์ ก็เลยแบบมาเล่นนะน้ำเอก
อ๋อ
งานไหนครับนั่น
ก็บอกเดินก็มาดูได้เลย
พี่บอยพี่บอยพี่บอย
สีสนิทกัน พี่ไปใส่
บอกไม่ได้หรอ อ่า
ค่ะ
สวัสดีครับ
อืมน่ารัก
พอดีมาตะวันแดงโคราชเจอพี่
พี่โจ้ ครับพี่โจ้ครับที่ไหนโคราชเหรอ
โคราช
มันหมาเนี่ยครับเด้อ กำลังต้มไก่ใส่ใบซ่าครับ มาคุยซะ
โอเค เอามันหมานลูกมันหมานเด้อ
เพื่อน มันก็ไม่มีขี้
แปดลูกก็เรียนใจเนี่ย
ครับขอบคุณครับพ่อ
7 8 9
วันที่6อยู่หมอชิด2ครับวันที่7อยู่สุวรรณภูมิที่8 ระยองครับ9 9บางปะกง
เอา7เดียว7 7คันเลิกท่านเดี๋ยวพอติดไปเยอะพอรายการแชร์เพิ่นน่าจะประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเลิก 3 ทุ่มครึ่ง
อย่าไปให้
สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิอยู่จุดใด
อ๋อ ครับ ตลาดนี่ยังนี่ล่ะพ่อเดี๋ยวไว้ส่งให้
ว่าอย่างพ่อเคยไปบ่ กิ่งแก้วบ่ หรือว่าใช่
พ่อสิมาเอาคนมือใดนี่
โอ้ยพุ่นละสิวงพุ่นละ
สิมาเอาคนมือใด
ติดวง
เขาตัดชุดไปพ่ออยู่หั่นน่ะ
ยังพ่อเนี่ยคุยงานยังพ่อนี่มอบหมายงานกันอยู่กับเรื่องพึ่งยังเคลียร์ค่าตัวหมอลำยังเคลียร์ค่าตัวหมอลำบ่แล้ว แดนเซอร์แล้วยังค่าตัวหมอลำยังบ่แล้ว ก็หมอลำนี่เขาเจ้าบ่เอา แล้วมันก็เลย
ไอ้ พ่อเออเด็กน้อยเขาซ้อมมือใดครับเออ
น่าจะ เบื้องต้นก็คือ1 สิงหา เบื้องต้น1 สิงหา แต่ก็ลองมันก่อนว่า
ใช่ที่เดียว
โอเคพอ
จะมา
เปิดวงวันที่1เบื้องต้น1 ตุลาลูก1 ตุลา ขอบคุณพี่น้องเลยเด้อพี่น้องขอบคุณล่ะพี่น้องบ้านเอฟของบ้านเอบีพี่น้องบ้านตองหนึ่งพี่น้องเอาเลย ฮักลูกฮักพ่อไปน้ำกันนี่เด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มพ่อถิ่มลูกเด้อ ถิ่ม ฮักลูกก็อย่าถิ่มพ่อเด้อ
ครับ
โอเคดีดอกพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ลูก ได้ครับ
ครับ ครับ
ออกยังไงลูก
ยอมออกจังกดออกจังไดล่ะบัดนี้
ถ่ายรูปด้วยนะคะ
มองกล้องเลยครับมองกล้อง
มีมองก็นู่น
พี่ขอรบกวนถ่ายช่วงนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ
ถือคนละใบแล้วครับเดี๋ยวผมถือตรงกลางก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
เนี่ยถือมาแล้ว เดี๋ยวรบกวนกล้องของตัวนิดนึง
เออ
ขอคิวเลย
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมขอตัวพี่ได้ไหมครับสองคนนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ กดผิดครับกดผิด ไม่จะขออีกสักรูป
ได้ครับ ครับ เซลฟี่เหรอครับ ด้วยครับด้วยครับด้วยครับ หนึ่งสอง อ้าว เฮ้ยอะไรเนี่ย หนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวปิดเครื่อง
ใส่หล่อไหมครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวขึ้นเวทีแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับใจเกินร้อยหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงนะครับทำการแสดงที่หมอชิด2นะครับแล้วก็วันที่7นะครับอยู่ที่ สุวรรณภูมินะครับวันที่8อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับแล้ววันที่9ส่งท้าย ท้ายปีจริงๆนะฮะท้ายฤดูกาลจริงๆก็คืออยู่ที่ บางปะกงนะครับเห็นบอกว่าสอดแจ้งพองนะครับขอบพระคุณมากมายนะครับขอบพระคุณดาวทุกดวงขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบพระคุณทุกแชร์ทุกไลค์นะฮะขอให้ติดตามแล้ว อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ ไปตลอดนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ